แนวหน้าออนไลน์พอดแคสต์ คอลัมน์ ทวนกระแสข่าว โดยสุทินวรรณบวร วันอังคารที่ 11 กุมภาพันธ์ 2568 ตอนประเทศไทยจะเอายังไงกับผู้ลี้ภัยปลอม ประเทศไทยได้ชื่อว่าเป็นม้าอารีที่รองรับผู้ลี้ภัยปลอมมากว่า 40 ปี นับตั้งแต่ยุคสงครามเย็นที่สหรัฐอเมริกาใช้ประเทศไทยเป็นฐานที่มั่นต่อต้านคอมมิวนิสต์ซึ่งคุกคามในอินโดจีนและประเทศเพื่อนบ้านรอบด้าน แต่หลังจากสหรัฐอเมริกาถอนตัวออกจากเวียดนามในปี 1975 อเมริกาทิ้งภาระให้ประเทศไทยเป็นที่รองรับผู้ลี้ภัยจากประเทศเพื่อนบ้าน เช่น กัมพูชา สปป.ลาว เวียดนาม และเมียนมา นับล้านคนมาพักพิงอาศัยในค่ายอพยพที่เรียกอย่างสวยหรูว่าศูนย์พักพิงชั่วคราว ที่ต้องเรียกค่ายผู้ลี้ภัยปลอมเหล่านี้เป็นศูนย์พักพิงชั่วคราวก็เนื่องจากว่า ประเทศไทยมิได้ลงนามเป็นภาคีอนุสัญญา UN ที่ 151 ว่าด้วยผู้อพยพผู้ลี้ภัย ประเทศไทยจึงไม่มีพันธกรณีใดๆในการรองรับผู้ลี้ภัยผู้อพยพไว้ในประเทศ แต่เนื่องจากสหรัฐอเมริกาสร้างความหายนะทางด้านมนุษยธรรมในสงครามต่อต้านคอมมิวนิสต์เป็นเหตุให้คนจากประเทศเวียดนาม กัมพูชา ลาว หลายล้านคนที่บ้านแตกสลายขาดต้องหนีจากบ้านเกิดเพื่อความปลอดภัยและไปแสวงหาชีวิตใหม่ที่ดีกว่าตามคำยุยงปลุกปั่นของอเมริกาและเมื่อสร้างความหายนะไว้และปลุกปั่นให้ผู้ฝักใฝ่ตะวันตกให้หนีออกจากบ้านวอชิงตันก็รับเป็นโต้โผใหญ่ในการเลี้ยงผู้ประสงค์จะลี้ภัย แต่อเมริกันผู้เห็นแก่ได้ช่วยเหลือเฉพาะปัจจัยส่วนผู้ลี้ภัยนับล้านคนฝากไว้ในค่ายต่างๆของประเทศไทยในศูนย์พักพิงชั่วคราว นานมากกว่า 40 ปีที่อเมริกันส่งคนมาบริหารศูนย์พักพิงชั่วคราวซึ่งตั้งอยู่ในประเทศไทยโดยใช้เงินงบประมาณในการเลี้ยงดูผู้อพยพปลอมๆเหล่านี้จากองค์กรเพื่อการพัฒนานานาชาติหรือที่เรารู้จักกันทั่วไปว่า USAID USAID ก่อตั้งในปี 1960 เพื่อช่วยเหลือด้านการศึกษาและมนุษยธรรมทั่วโลกแต่ต่อมา USAID เน้นการช่วยเหลือมนุษยธรรมที่พัวพันกับการเมืองและผลประโยชน์ของอเมริกามากกว่าช่วยเหลือการศึกษาและวัฒนธรรมเป็นเหตุให้ลูกจ้าง USAID นับหมื่นคนทั่วโลกใช้งบประมาณผิดประเภทและมีข้อครหาคอร์รัปชันกันทั่วหน้าเนื่องจากว่าพนักงานรัฐที่ USAID จ้างโดยตรงมีประมาณ 500 ตำแหน่งเท่านั้นที่เหลือนับหมื่นคนเป็นลูกจ้างตามสัญญาที่เรียกว่า outsource ตัวอย่างเช่นในประเทศไทยหน่วยงานบรรเทาภัยนานาชาติหรือ IRC เป็นลูกจ้างตามสัญญาของ USAID เพื่อดูแลบริหารศูนย์พักพิงชั่วคราว หรือที่เรียกว่าค่ายอพยพจำนวน 8 แห่ง ค่ายละ 10 คน IRC ที่เป็นฝรั่งจ้างคนไทยต่อ เป็นเจ้าหน้าที่ผู้ดูแลศูนย์พักพิงค่ายละ 10 คน และผู้อพยพที่อยู่ในค่ายที่อยู่นานช่วยงานอีกค่ายละ 5 คน กล่าวโดยสรุปคือลูกจ้างเอาท์ซอร์สของ USAID ค่ายละประมาณ 20-30 คน ได้เงินงบประมาณเงินบริจาค ตลอดถึงเงินสนับสนุนจากประเทศเจ้าของบ้าน อยู่ในอำนาจบริหารของ IRC และ UNHCR ที่เป็นลูกจ้าง USAID ตามสัญญา เมื่อประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์เข้ารับตำแหน่งสมัยที่ 2 ตั้งแต่วันที่ 20 มกราคม ประธานาธิบดีทรัมป์ลงนามคำสั่งผู้บริหาร 78 ฉบับ หนึ่งในนั้นคือลงนามในคำสั่งพัฒนาประสิทธิภาพหน่วยของรัฐ หนึ่งในนั้นเป็นคำสั่งให้หยุดจ่ายเงินให้USAID 90 วัน ในเวลาเดียวกันก็มีหนังสือเวียนภายในซึ่งเป็นอีเมล ส่งไปถึงพนักงานและลูกจ้างUSAIDทุกคนทั่วโลกให้หยุดปฏิบัติหน้าที่จนกว่าจะมีคำสั่งเปลี่ยนแปลง หนังสือเวียนภายในสร้างความโกลาหล กังวลใจให้กับลูกจ้างUSAIDโดยตรงและเอาท์ซอร์สของUSAIDเพราะหนังสือเวียนระบุว่าลูกจ้างส่วนใหญ่จะให้พักงานถาวรหรือไม่ก็ถูกไล่ออก แต่อเมริกันชนไม่ใช่จะก้มหัวให้กับผู้มีอำนาจง่ายๆ สำนักข่าว CNN รายงานเมื่อวันที่ 7 มกราคมว่า พนักงานและลูกจ้างUSAIDรวมตัวกันฟ้องประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในข้อหาพยายามล้มล้างองค์กรสิทธิมนุษยชนที่ก่อตั้งมานานกว่า 60 ปี แหล่งข่าวหลายคนบอกกับ CNN ว่า USAID ยังคงเก็บพนักงานที่จ้างโดยตรงไว้ประมาณ 300 คน จากจำนวนลูกจ้างนับไม่ถ้วนที่ต้องพักงานอย่างไม่มีกำหนดหรือถูกไล่ออก การฟ้องร้องทางกฎหมายพุ่งเป้าไปที่คำสั่งฝ่ายบริหารให้หยุดช่วยต่างชาติเกือบทั้งหมด คำสั่งฝ่ายบริหารได้สร้างวิกฤตทำงานด้านมนุษยธรรมทำให้พนักงานจำนวนมากถูกพักงานหรือเลิกจ้าง การฟ้องร้องครั้งนี้มีขึ้นที่ศาลกลางแห่งสาธารณรัฐในวอชิงตันดีซี โดยมีกลุ่มพลเมืองจิตอาสาเป็นโจทก์ฟ้องในนามสมาคมอเมริกันบริการสาธารณะ AFSA และสมาพันธ์อเมริกันพนักงานของรัฐ AFGE แต่ยังไม่ชัดเจนว่าศาลจะใช้วิธีการสอบสวนฉุกเฉินก่อนเวลา 23:59 น.ของวันศุกร์ที่ 9 ตามเวลาท้องถิ่น ซึ่งเป็นเส้นตายให้ลูกจ้างโดยตรงของUSAIDไม่รวมผู้ที่ได้รับการยกเว้นประมาณ 300 คน ต้องออกจากที่ทำงานและให้หยุดการทำงาน โดยผู้ถูกฟ้องรวมทั้งประธานาธิบดีทรัมป์รัฐมนตรีต่างประเทศมาโก รูบิโอ และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสกอตต์เบสเซนต์ตลอดถึงหน่วยงานที่เกี่ยวข้องตามคำฟ้องที่ว่าประธานาธิบดีทำเกินหน้าที่ในการละเมิดกฎหมายและรัฐธรรมนูญแห่งสหพันธรัฐ ทนายความของกลุ่มลูกจ้างขอให้ศาลมีคำสั่งให้ฝ่ายบริหารเปลี่ยนแปลงคำสั่งและยกเลิกขั้นตอนยุบองค์กรในระหว่างดำเนินคดีการกระทำของผู้ถูกฟ้องที่พยายามยุบยูเซดโดยไม่ผ่านกระบวนการของสภาคองเกรสส่วนหนึ่งของคำฟ้องกล่าวว่าดำเนินการผ่านกระบวนการพิจารณาของวุฒิสภาแห่งสาธารณรัฐเป็นทางเดียวที่สามารถยุบหน่วยงานรัฐได้ถูกกฎหมาย คำฟ้องกล่าวด้วยว่าพฤติกรรมของโดนัลด์ทรัมป์ผิดกฎหมายที่ยึดอำนาจวุฒิสภามาใช้อำนาจเสียเองการกระทำของประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ในความพยายามยุบยูเซดเกินอำนาจหน้าที่ของประธานาธิบดีและแย่งชิงอำนาจนิติบัญญัติมาจากวุฒิสภาในการแบ่งแยกอำนาจตามรัฐธรรมนูญ ที่ร่ายยาวมาทั้งหมดนี้เพื่อให้ผู้อ่านได้เห็นธาตุแท้ของอเมริกันว่าเห็นแก่ตัวมากอย่างไรในขณะที่พนักงานและลูกจ้างยูเซดฟ้องร้องประธานาธิบดีเพื่อปกป้องสิ่งที่ตัวเองอยากได้ในเวลาเดียวกันก็ทิ้งภาระไว้ให้ประเทศไทยเลี้ยงดูผู้ลี้ภัยซึ่งเรียกว่าผู้อพยพปลอมต่อไป มีรายงานจากจังหวัดแม่ฮ่องสอนว่าทันทีที่ประธานาธิบดีโดนัลด์ทรัมป์ลงนามยุติความช่วยเหลือต่างชาติเจ้าหน้าที่ UNHCR และ IRC เข้าพบผู้ว่าราชการจังหวัดและบอกให้ผู้ว่าราชการจังหวัดรับหน้าที่รักษาคนป่วยในค่ายอพยพบ้านในสอยค่ายอพยพแม่ริมที่อำเภอขุนยวมและผู้อพยพศพเมยแทน IRC และ UNHCR ส่วนผู้พลัดถิ่นในประเทศเมียนมาอดีตทหารอเมริกันผู้ก่อตั้งหน่วยเบอร์มาเรนเจอร์เป็นผู้ดูแลเองต่อไป กล่าวโดยสรุปก็คือผู้ลี้ภัยปลอมในค่ายรัฐบาลไทยต้องรับภาระแทน UNHCR และ IRC ที่เงินช่วยเหลือจาก USAID ถูกตัดไปส่วนผู้พลัดถิ่นในประเทศเมียนมาที่อ้างว่ามีถึง 500,000 คนอดีตทหารอเมริกันรับผิดชอบเองเพราะเงินสนับสนุนเงินบริจาคไม่ได้มาจาก USAID โดยตรงจึงมีคำถามว่ารัฐบาลไทยจะเอายังไงต่อไปกับผู้ลี้ภัยปลอมที่เรียกว่าผู้ลี้ภัยปลอมเพราะในพื้นที่ของกลุ่มชาติพันธุ์ใกล้ชายแดนไทยส่วนใหญ่ไม่ได้มีการสู้รบจริงคนที่เข้ามาในค่ายส่วนใหญ่ถูกอเมริกันปั่นหัวชักจูงให้เข้าศูนย์พักพิงชั่วคราวด้วยความหวังลมๆแล้งๆว่าจะได้ไปประเทศที่3หรือไม่ก็ได้ทำงานในประเทศไทยและสุดท้ายลูกหลานที่เกิดในค่ายอาจได้สัญชาติไทย ประเทศไทยเลี้ยงคนพวกนี้แทน USAID UNHCR และ IRC ต่อไป หรือพิจารณาหาทางส่งพวกเขากลับบ้าน คอลัมน์ทวนกระแสข่าว ยืนยันว่า หมู่บ้านในป่าปลอดภัยกว่าอยู่ในศูนย์พักพิงชั่วคราว เมื่อถึงคราวที่คนส่วนใหญ่ไม่ทน